รางวัล ดาวรุ่งหญิงแห่งปี Rising Star Female of the Year MC หนึ่ง บอนนี่ ภัทราพัฒน์โบรัตสุวรรณ MC สอง เอิญเอิญฟาติมา เดชะวลีกุล MC สาม เดนิส เจลินชา คับปุล MC สี่ แอลลี่ อชิรยา นิติพล MC ห้า เอมี่ ทัศสอน กลิ่นเนียม MC หก ฟิล์ม รัชานันท์ มหาวัน MC เจ็ด ลีน่า ลลินา ซูเอ็ด MC แปด ป่าน ปาทิตา พรจำเริญรัตน์ MC เก้า จีจี้ ณัฐกุล พิมพ์ธงชัยกุล MC สิบ โจริน คัมภีรพันธ์ ร่วมโหวตร่วมเชียร์ ดาราศิลปินที่คุณชื่นชอบผ่าน สาม ช่องทาง โหวตผ่าน SMS ด้วยการพิมพ์รหัสศิลปิน และส่งข้อความผ่านระบบ SMS มาที่หมายเลข สี่หกแปดเก้าเก้าแปดแปด โหวต หนึ่ง คะแนน ครั้งละ หก บาท หมายเลข สี่หกแปดเก้าหกหกหก โหวต สิบ คะแนน ครั้งละ หกสิบ บาท โหวตได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง โหวตผ่านคูปอง Big Vote โดยการเขียนรหัสศิลปินที่คุณชื่นชอบลงบนคูปอง แล้วส่งกลับมาที่กองบรรณาธิการ MAYA TV คูปอง Big Vote หนึ่งใบ โหวตได้ ห้าสิบ คะแนน วิธีการสั่งซื้อสามารถสั่งได้ที่ทาง ไอ ดี ไลน์ โหวตผ่านระบบ ONLINE ดับเบิลยู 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 ดอท มายา ขีด แชนแนล ดอท คอม สามารถโหวตได้ทั่วโลกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โหวตได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง โหวตพร้อมกันทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้